มันเลย เอารถตำรวจกลับ จับได้ป่ะนี่
จับได้ไหม
เราจับเขาได้ไหมครับเราเจอเขาเราจับได้ไหม
จับได้ดิ
จับได้ไหมครับตอบหน่อย
ได้ดิ
จับได้ครับจับได้ แล้วว่าชุดไหนเป็นคนอุ้มใครเป็นคนอุ้มเขาลงรถได้ยินเสียง
รถดับ
จับได้เลยครับเรา
ลงไปช่วยลงไป
คันโน้นไปเลย ล่อไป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 
เอาลูก
กับบอมมี่
เอาลงซูโม่ลงสิซูโม่ลง ลงซูโม่ โทษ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 
ไม่ขึ้นไม่ได้วะขึ้นไปเร็ว ไป
แตกสองซูโม่
ได้อยู่
กูจะแตกแล้ว
โทษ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 เขาแตกสองแล้วใจเย็นไม่เป็นไรเฉยก็เลยเฉยแต่แตกกันแตกสามแล้วเหรอ
ไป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 ไล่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 
ไอ้ที่เอาคดีเลยวะคดีใหญ่เนี่ย
สรุปว่าจับได้ไหมได้ครับพี่ก๊อฟ
ไล่อยู่ครับไล่อยู่
ไล่อยู่
ไล่อยู่อ๋อ
เขาล้อแตกสองแล้วครับรถจะพัง
โอ้ย
ซูโม่ ซูโม่ไปกระบอง ซูโม่
ไอ้เร็ว แยกขวาซ้ายแยกขวาซ้าย
แยกไม่ได้ทางนี้เป็นตัน แยกตรงนี้
แยก
ซูโม่เฉยไปตี
ครับเพราะอะไรซูโม่หนีไปทางไหนเอ่ยตอนนี้
แยกครับมาจุดเฉยจุดซูโม่เลย
ผมขับฮอกลับมาแล้วผมอยู่ในเมืองแล้วครับ
ด่วนด่วนใครช่วยหน่อยเลือดจะแตกนะ
ให้ฮอหมอ support ไหมครับ
มาเลยมาเลยด่วนๆเลยครับ
ครับกำลังไปครับ
ด่วนๆเลยครับด่วนๆเลย
ด่วนเลย ไว้10 นาทีครับ
ระวังลูกแม็กตามหลัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยซูโม่
โคตรหล่อเลยบุรุษคนเนี้ย บอกคนนี้แหละไปไม่ได้ไปไม่ได้
วิ่งไปวิ่ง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 ไปทางนู้น
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
120 นาทีครับ
โอ้โหโคตรหล่อเลยบุรุษคนเนี้ย
ไปเร็ว
คนนี้แหละ
ไปวิ่ง
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
วิ่งไปวิ่ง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 ไปทางนู้น ควายตี ควายตี
Oh, I almost crapped myself.
ไอ้ตี กูเอง
โอเคไป ลุง โอ้โหช็อตตะกี้ man of the match จัด
กูแดกเอ็มร้อย
ไม่
เอ็มร้อยมีค่าจริงอะ
โอ้โหพระเอกไม่รู้พระเอก
เงียบสิไอ้สัตว์
แล้วบอกลงวันดี รอดว่ะเชี่ยช็อตนี้ man of the match จัดจัด
ไอ้เหี้ยเอ็มร้อยคนมีประโยชน์เลยตีควบมาไอ้ตอนตะกี้เนี่ยมึงเห็นว่ากูวิ่งศพมันไปทิ้งแล้วล่อให้มันไม่สนใจมึงอะ
เหรอ
เออ กูวิ่งตีตำรวจแล้วเอาศพล่อไปทางอื่นแล้วกูวิ่งกลับมาไงเพราะว่ากูรู้อยู่แล้ว
ไอ้คนตะกี้มันไม่ตายเหรอ
ไม่ตายกูไม่ได้ฆ่าไม่มันตายมันตายไอ้คนที่กูตีคนนั้นเออแล้วกูพยายามวิ่งให้ตำรวจคนนั้นมันไปสนใจตำรวจคนนั้นคิดว่ากูจะอุ้มไง แล้วกูก็เพื่อเอารถเพราะว่ากูวิ่งไวอยู่แล้ว
นิดเดียวอะลุงเขาล็อกกูแล้วอะแล้วเขาลากแล้วอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป๊ะเลยแบบเป๊ะเขาที่หัวเลย ผมคิดว่าตำรวจอีกท่านหนึ่ง
เดี๋ยวเปลี่ยนคันก่อน
ลงไม่ได้ลุง ลุงลงไม่ได้ ต้องมาต่อยก่อน
เออกูรู้แล้ว ใจเย็นดิ เอาไอ้เหี้ยมันขับหนีไปได้สัตว์โอ้ยโอ้ยกูตายเลยตี
เอ้า โถ่เอ้ย ลูกขับ จะหล่ออยู่แล้ ว จะรออยู่แล้ว
ก่อนหนีก่อนหนีก่อนเอาตัวรอดก่อนตำรวจรอดก่อน ไปที่รถอยู่ข้างหลัง เข้ารถซูโม่ไม่เป็นไรเขาหนีซูโม่เข้ารถ
เขาหนีไปแล้วได้ตัวเฉยมาละได้ตัวเฉยมาละ
ไอสัตว์กู escort ตีไปแล้ว
เอาดิสัตว์ช่วยลงดิ
เขากำลังลงมาเขากำลังลงมาจะเอาผมแล้ว
ลุงอยู่ข้างหลังลุงอยู่ข้างหลัง ลุงอยู่ข้างหลัง มับเขาให้
สวย
ไอเชี่ยตำรวจมันไม่เห็นแล้ววะน่ะ เฉยกับซูโม่เลือดเหลือติ่งหนึ่งสองคนเลยตอนแรกอะ ไม่เป็นไรครับถือว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ฉีดยาไหม
ฉีดยาครับหมอ
ฉีดยาให้มา
หมอเรียกอะไร
ผมอุ้มไอ้เฉยวิ่งแม่งวิ่งมาเอาผม
ขอบคุณครับ ซูโม่ไปรถอยู่ข้างหลังขอบคุณมากครับหมอขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ไปได้คนร้ายหนีไปได้เพื่อน
อันนี้เขาอยู่ว3หมดเลยใช่ไหมพี่ อันนี้อยู่ว3หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่วอสั
โอเคโอเคขอโทษทีครับเมื่อกี้ได้ตีแล้วแต่เหมือนลุงเขาควักมาหวดเลยอะแล้วก็เพื่อนเขามาลุม4-5 คัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก่งแล้วหนุกแล้วหนุกแล้วหนุกแล้วอย่าไปเครียดครับ ได้คือโบนัสไม่ได้คือเสมอ เราไม่มีวันแพ้ เป็นไงเป็นไงโก้ปะ นี่ไม่นานจะเป็นผบ.แทนแล้วเนี่ย
มาแทนไอ้ก๊อตคลิปแล้วมึงเนี่ย เลิกขาโต๊ะกันอีกอะ
ยอกเฉยยอก เหี้ยนิดเดียวเกือบได้เสียดายชิบหายเพราะมีเลือดแล้วเมื่อกี้ ได้มันอ่ะ อ้าว รถโดนระเบิดไม่เป็นไร
เขาแตกมาบอกเลย อะไรพี่
แม็กวิ่งโคตรเร็วน่าจะกินเอ็มร้อยอ่ะ
ใช่เหรอ พี่เม้งลุงแม็กกินเอ็มร้อยเมื่อกี้อ่ะ
ใช่พี่เม้งวิ่งโคตรเร็ว
มึงไม่กินตามล่ะ
กินไม่ทันเฉยไปหัวนะตีอยู่แต่ซูโม่ไม่มีเอ็มร้อยมีที่ทำเปล่า
จบเคสนี้เราไปแล้วใช่ไหม
เออเนี่ยพักเราไปไล่เคส
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวพักเลย
เออ ต่อเคสใหญ่อีกแล้ว
ดูดิดูมันขึ้นดิมัน
เดี๋ยวมึงก็บอกต่ออีกเคสหนึ่งเดี๋ยวก็ต่อบอกต่ออีกเคสหนึ่ง แล้วใครเขาอยู่ตรงนี้เนี่ย คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถลุงแม็กนี่หว่า
ใช่เหรอ
มาเลย
หมอ กูเอง ช่วยหน่อยตรงนี้เลยได้ไหมผมรีบพอดี
ไปโรงพยาบาล
ผมรีบเดี๋ยวพึ่งผมรีบผมจะไปช่วยนี่เมกาโลดอน เมกาโลดอนผมจะไปล่าเมกาโลดอน
ได้450นะครับ
ครับผมจะไปล่าเมกาโลดอน ขอบคุณครับ
ฮัลโหลเคส701พี่ชุบตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่ไปรับเคสตลอข้างบนอีก
ขอบคุณครับ
450
ฉีดยาหน่อยครับผมใส่บิลเลย
236โอเคครับ
ใส่บิล
ไอ้ซูโม่ซูโม่ขึ้นมาซูโม่ขึ้นมาซูโม่ลงซูโม่ลง
ไป
ซูโม่ลงซูโม่ลง
ตอนนี้จุดผมขึ้นแล้วมั้งน่าจะขึ้นแล้วล่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นอะอะไรวะ
เช็คดิ อ้าวจับได้เหรอ
โอเคครับ
จับ
จับได้เหรอ
จับได้ดิจับดิ
อ้าว
ไปรถตำรวจขึ้นรถตำรวจไปขึ้นรถตำรวจเดี๋ยวเจอคำให้เดี๋ยวเจอคำให้
ฮัลโหลหมอยังไม่ใส่บินหมอยังไม่ใส่บินลงมาก่อน
เอา
อ้าวจับได้เหรอ
โอเคครับ
จับได้เหรอ
จับได้ดิจับดิ
เดี๋ยวหมอขับรถประชาชนไปรับเคสต่อ
ที่เติมแต่ว่าเสร็จแล้ว
ได้ดิ
ว่าจุดเฉยครับจุดเฉยซูโม่โกดหน่อยครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้กำลังจะนี่
ตำรวจเลยจุดเฉยซูโม่โกด กำลังลงทะเลแล้วกำลังจะลงทะเลลุงแม็กกับอาตี อาตีโดนล็อกมืออยู่
พี่ไปช่วย เฉยนะ
แตกสองแตกสอง
โอเคพี่โอเค
แตกสามแตกสาม แตกสี่แตกสี่
ใส่ถังใส่ถัง
พี่โค้ดล็อกรถด้วยพี่โค้ด ซูโม่ตะคุบ สวย
ขออนุญาตจับกุมนะครับ
ได้ได้ได้ สวัสดีครับ ล็อกรถด้วยพี่โค้ดล็อกรถด้วยพี่โค้ด อดีกลัวลุงกลัวลุง
น่าจะสลบนะเขาโดนล้ม
ซูโม่ตะคุบ สวย
ขออนุญาตจับกุม
ปกติลงมาจากรถ
ได้ได้ได้ อติครับ อติ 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 เอาลงยากมาก
ได้
ได้แล้วได้แล้ว มาหน่อยครับวอเจ็ดด่วนๆเลยเร็ว
ๆจะถึงแล้ว
ๆอาติเป็นคนอุ้มนะครับลุงสมรู้ร่วมคิดนะลุงมาช่วย
ไอ้เหี้ยตีโดนไอ้สัตว์
ว7จุดเฉยซูโม่หน่อยครับ มารับผู้ต้องหาหน่อยครับ
อาตีเป็นคนอุ้มนะครับลุงสมรู้ร่วมคิดนะลุงมาช่วย
เฮ้ย timing เหี้ยเลย
หนีไม่พ้น
ของลุงกาย
ลุงหนีไม่พ้น
เป็นไงบ้างสถานการณ์รายงานหน่อย
จับลุงกับอาตีได้แล้วครับตอนนี้
เฉยถอยไป
เอาไปเจอเขาได้ไงอ่ะ
เจอเขาให้หมอรักษาอยู่แล้วพี่โค้ดมาพอดี ก็เลยจับได้ครับไล่จับได้ที่ทะเล ลุงยังต่อยอีกนะ ยังดื้ออีกนะ
อย่าดื้อ
กูกลัวมากกูกลัวเขามาเป็นชุดเดี๋ยวอ่ะเมื่อกี้ห้าคันตามมาไม่เจอลุงอ่ะ
ฟังโทรศัพท์ไปเขาเรียกเพื่อน
โอ้โหโคตรไกลเลย
ไอ้ตีเกือบรอดแล้วไอ้สัตว์
เกือบรอด
แขนลุงเนาะ
ไม่กูจะตีมันตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงเล่นกูไอ้สัตว์
ลุงเฉยเล่าอะไรให้ฟังหลังจากที่ลุงออกไปไม่ถึง1 นาทีอ่ะเพื่อนลุงมาเต็มเลย5 คันลงกันมาช่วยลุงอ่ะแต่เขาไม่เจอแล้วเขาก็แยกกันคนละทาง
มึงเล่นกูไอ้เหี้ย
ใช่เขามาตีซูโม่แตก
ประชาชนชั้นสองไอ้สัตว์ให้หลบก่อนไอ้ควายเอ้ย
ฮัลโหลแม่
ไม่ควรสวยเลยตอนแรกจะรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ยสองตัวเวนมาอีกไอ้สัตว์
โอ้ใจเย็นลุงอย่าใจ
สองตัวเวนอ่ะ
15ถึงแล้วคนเดียวให้พี่ผมมอไป
เดี๋ยวพี่รอใต้สอนอ
ใจเย็น
นะตี
ที่หลังต้องตีให้ตาย
ตายแล้ว
ลุงก็ลุงรู้ไหมว่าเพื่อนเขาเพื่อนไอ้ลูกไอ้น้องลุงเอามาตีซูโม่ตายอ่ะ
ตายแล้ว
ถ้าลุงอยู่นานกว่านั้นอีกนิดนึงลุงรอดเลยนะเนี่ย ลุงรีบออกมาก่อนอ่ะ
M100ผมจะหมดอ่ะเนี่ย
ก็นั่นแหละลุงวิ่งโคตรเร็วเลย
ลุงไม่มีM100เหรอ
ไม่มี
นอนรายงานสิ่งที่เห็น
กำลังเท่เลย
ก็หล่ออยู่แล้วไอ้เหี้ยโดน NPC ชนตายไอ้สัตว์
เอาใช่เหรอลุงแตกเหรอ
เออเนี่ย
พี่บอกไปได้ยินปะ
บอมมี่อยู่กับใครบอมมี่
กูถามจริงมึงไม่เห็นไอ้ตีนั่งหัวโดนบนรถบรรทุก
มาเลย
อยู่กับนีโน่ครับ
พี่โค้ดครับสอนอเลยพี่โค้ด
มันทำอะไรกัน
ไปที่จุดที่ซูโม่กับ
มาเร็วเร็วขึ้นรถเข้ามาเร็ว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 
อยู่ไกล
เขายังอยู่ไกลเลยเคกูไปช่วยก่อน
นี่ไงผมกำลังวิ่งไปเนี่ย
รายงานหน่อยต้องรองั้นน่ะ
ขึ้นมาขึ้นขึ้น
มันเงียบไปเลยตอนเนี้ย
ไปเลยพี่โค้ดไปเลย
เฉยอยู่
เพื่อเขามาช่วยมากลับสอนอ
ไปพี่โกดไป
วอเจ็ดวอเจ็ดหน่อยวอเจ็ดหน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ไอพี่
แถบเลยมาเป็นแถบเลยก็ไล่เฉยไม่ได้นะก็กินไม่ได้นะเขาไม่ได้นะ
กินไม่ได้นะ
เขากินไม่เขาไม่คัดไม่ได้นะ หนีละกูต้องหนีละ
วอเจ็ดหน่อยวอเจ็ดนะครับผมตอนนี้ตามไปขโมยแล้วครับ
กำลังมากำลังมาเดี๋ยวช่วยสกัดให้
ไม่ทันนะไม่ทันนะเขาตาม
มาทางโพสับปะรดเลย
ไม่ทันนะ
เขาทันแล้วรถเรา
สุโมงรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นบนรถเราตอนนี้
ลุงนั่งยิ้มอยู่
ลุงนั่งยิ้มอยู่เออกูรู้ลุงนั่งยิ้มอยู่ตอนเนี้ย
มึงรู้ดีกันจังนะไอ้สัตว์
กูรู้ข้างหลังจะถึงเราแล้วนะ
รถเราช้ามาก
เหี้ยมึงรู้ดีตำรวจเลย
อีกลองแต่งยังเนี่ย
แต่งเต็มแล้วรถมันได้แค่นี้แหละ
รอ
เดี๋ยวเข้ามาขออนุญาตยิงเลยนะ
ไอ้ก๊อตกิฟไอ้ทูทำอะไรอยู่
เขาตามไล่ชนเลยตอนนี้ยับยับเลย
รอตรงรอสับปะรดแล้วเดี๋ยวบล็อกให้
มาสวนมาหน่อยสวนมาหน่อย
มีเพื่อนเขาตามมา2 คันนะผม
ไอ้ก๊อตไอ้ทูเดี๋ยวผ่านปุ๊บเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวคัดออฟให้
ใกล้แล้วใกล้แล้วเฉยเฉยใจเย็น
สวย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 
อย่าคัดออฟอย่าคัดออฟไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี
ลงไปข้างล่าง
สวยไม่สวยไม่สวยไม่ล่วงนะไม่ล่วงนะไม่ล่วงนะ ไม่มีนะไม่มีล่วงนะ
เฉยใจเย็นเฉย
รับทราบครับ
รถเราชนได้แค่2 ทีเฉย
บัมกับผมอยู่
ทางทะเลอันตรายนะเว้ยเฉย
จะเล่นไม่ก่อนเดี๋ยวเขารู้ มับเขาหายเอาหายรอดจ้าเอาเขาซ่อมรถอยู่ชิบหาย
เร็ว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 
ก่อนไปก่อนท่านแน่ยังยิ้มไม่หุบนะ
รีบไปรีบไป
ยังยิ้มอยู่นะ
ผู้ต้องหาอยู่คันไหนผู้ต้องหาอยู่คันไหน
อยู่คันเฉยกับเฉยแล้วก็คุณน
อยู่คันหน้าสุดถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเครับทราบ
แล้ว
รับทราบ
มี2 คันนะครับผู้ต้องหาแยกกัน
อีกคนหนึ่งอยู่คันไหนครับอยู่
คันพี่โก๊ต
ข้างๆกันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โก๊ตอยู่หลังไปช่วยพี่โก๊ตหน่อยพี่โก๊ตมาคนเดียว
ไป
เฉยได้ลงมาครับ
ดักสอนอดักสอนอตำรวจกำลังไปดักสอนอ
ฮะ
ไม่เขาเล่นลิ้นเขาเล่นลิ้นเขาโทรไม่ได้เขาหลอกเขาใจเราไปหน้าสอนอเหลี่ยมจริง
แต่กูได้รับไม่ได้รับโทรศัพท์ชนแล้วกระเด็นออกมาจากรถแน่นอน
รับทราบครับเดี๋ยวรีบพาเข้าสอนอไปครับ
ดักไว้ดักไว้ดักไว้รอช่วยเลย
อันเดเช็คโทรศัพท์นี่ก็ถือโทรศัพท์เป่าสมมุติเช็คดิ
ไม่ถือ
ผมต้องการเจรจาครับคุณตำรวจค่าปรับแพงรับไม่ไหว <laughs> คุณก้องเจอเป็นก็สบุยสบุยบี
เหี้ยเกลียดตำรวจที่หายเลยสัตว์
คันหนึ่งยังมีกุญแจมืออยู่ครับ
ไปทั้งหัวใจ ว่าลุง
ตูไม่ได้ล็อกอ่ะ
รถตำรวจหล่นคันนะรถตำรวจหล่นคัน
แน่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 ทุกดอกตอนนี้เดี๋ยวมันไหนได้เอาก่อนตอนนี้
เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง ตอนนี้ลุงอยู่ที่สอนอแล้วนะครับเรียบร้อย
ลุงน่าจะเตรียมจำคุก
อติหลุดนะครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พร้อมรถตำรวจ
ตามอยู่ตามอยู่ไม่ใช่อยู่บนรถตำรวจอยู่บนรถสีดำ
ใช่อยู่บนรถสีดำแต่ว่ารถตำรวจเพิ่งเอาไปนะ
ใครครับที่ตามอยู่
พี่เม้งพี่เม้งพี่เม้งตามอยู่
พี่นนท์เฉยทำคดีเลยเนาะ
เดี๋ยวรอพี่เม้งก็ได้
โอเคพี่เม้งครับลุงนี่ให้รอพี่เม้งหรือทำคดีเลย
เขาต่อรองว่าไงเปล่าเขาให้การว่าไง
ลุงไม่พูดอะไรเลยครับ ลุงมีคำอะไรจะให้การไหม
ก่อนรอจนกว่าลูกเขาจะตอบ
ไม่มี
ลุงบอกไม่มีคำให้การเลย
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
เขาบอก
พูดเลยเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรผิด
ผมแค่ติด
เขาบอกเหรอ
เขาบอกเขาติดรถมาด้วยแต่เขาช่วยอาตีนะเขาตีเฉยเขาตีเฉยซูโม่เห็น
ใช่ผมเห็น
เขาพูดว่าอะไรบ้างเปล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาติดรถมาเฉย
ตีบังคับมาเหรอถามเขาสิ
ๆตีบังคับมาเหรอลุง
ใช่
พี่เม้งฝากถามลุงบอกว่าใช่ครับ
บอกเขาว่าแต่เขาต้องโดนคดีเรื่องหลบหนีนะบอกเขาไปอย่างนี้
โอเคแต่ลุงต้องโดนเรื่องหลบหนีนะครับ
ครับผม
ลุงบอกครับผมก็คือโดนหลบหนีข้อหาเดียวนะพี่
ครับ
เอาเต็มไหมพี่
5 นาทีมันจะเต็มเลย
ผมรอไปเพราะไปตี
ผมยังไล่อยู่นะไล่อยู่
15กับ15 นาทีนะ
ผมรอไปเพราะไปตี
จะถึงแล้วพี่
โอเคครับลุง
รอลุง
ตอนนี้กำลังไล่ตีอยู่เดี๋ยวขออนุญาตใส่กระเป๋าลุง1,500นะครับ
ครับผม
โอเคครับสักยันข้างหลังวันเดียวรอดเฉย
เฉย
ฮะ
อาตีจ้างอาตีขู่ลุงบอกให้
ว่า
ตีมึงไง
แน่เลยใช่ไหมลุง
ใช่ลุงบอกแล้ว
ไม้สองให้ครับ
ใช่
มอมมี่
โอเคได้
แล้วงี้เราต้องโดนเขียนประวัติไหมเนี่ย
ไม่เขียนครับเฉยยังไม่เขียนให้ลุง
โอเคขอบ
ถ่ายรูปทำประวัติไหมลุง
ถ่ายไปแล้วผมถ่ายไป
เบาๆนะบอมมี่อย่าขับแรง
ขออนุญาตเจอนะลุง
อย่าเพิ่ง
พังแล้วประคอง
ผมอยากไปนั่งรถไปเลยรอยตีก่อน
เลย
หลังนี่
นั่งรถไป
รออยู่นี่เหรอ
ให้บอกเลยผมเลยเดี๋ยวผมอยากไปนั่งรอตรงนู้น
พี่นนท์อยู่กับคุณลุงนะเดี๋ยวเฉยครับ
พี่เม้งผมกับพี่โก๊ตต้องไปเบิกรถใหม่นะ
อ่ะครับลุง
ผมจับ
พี่นนท์ระวังแกตีหัวเด้อ
ไม่เป็นไรลุงเขาใจดีเนี่ยคุณลุงเขาไม่ตีเรา
ใจดี
เดี๋ยวผมมานะ
เมื่อกี้นะ
บอมมี่คาดเฉยกูเชื่อเลย
พี่
ลุงมีข้าวกินไหมครับ
ผมอยู่ได้เป็นวัน
532สีดำนี่คือต้องเอาอย่างไง
งั้นผมขอหน่อยดิ เลขเก้าๆครับลุงขอบคุณครับ
ครับผม
พี่นนท์
ครับผมว่าไง
เขารอดได้ไงอ่ะเขาสัก5 แถวเหรอไม่ตามหายมแน่นอนเนี่ยคนเนี่ยจริงจริงดูดิ
ไปถ่ายรูปได้ไหม
อ่ะ
แป๊บหนึ่งครับคุณลุงจะถ่ายรูปนะผมเปิดดู iPad แป๊บหนึ่งนะ
ได้มันต้องไปถ่ายตรงนู้น
น่าเฮี้ยมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูบัตรประชาชนอ่ะดูดิ ผมอยากเห็น iPad จังเลยอ่ะตำรวจผมขออยากใช้ได้ปะอยากเห็นนะไม่เคยใช้เลยอ่ะ
เฮ้ยลุง
มันดึงในตัวได้ไหม
คุณลุงถ่ายรูปเลย
ให้ลุงดูได้ไหมพี่
แล้วกูเชื่อกองทิพย์เลย
พระเจ้า
ให้เขาตีอีกแล้ว
ดึงจากของลุง
เอาลอง
ไม่คุณตำรวจดึงใส่ตัวผมก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นนะ
แล้วมันกดใช้ยังไงผมอยากเห็น
กดยูเลย
ยุดเลย
อย่าเพิ่งทำคดีลุงเพิ่งทำคดีลุง
รออยู่ครับลุงรออยู่ ลุงเขาอยากดู iPad อ่ะพี่เม้ง เขาบอกเขาอยากส่อง ลุง
อยากส่องเหรอ
ลุงต้องไปที่ civilian อ่ะลุงไอเพจที่สอง civilian อ่ะแล้วก็
กูไม่เห็นอะไรเลยอะเด
ไม่ civilian ลุงมันจะมีแถบข้างบนที่เขียน civilian อันที่สองอ่ะลุง
search ชื่อด้วยครับ
search ชื่อเลย
ต้อง search ชื่อครับมันจะขึ้นมาหมดเลย
SAEN ลอง search ดู
ไม่มันไม่มีเห็นอะไรให้กดเลย
civilian ลุง civilian
ไม่มันมีแต่ home อย่างเดียวดิ
อ๋อแสดงว่าของลุงน่าจะไม่มียศตำรวจมั้ง
อ๋อ civilian ลุง search ชื่อจะเห็นหน้าลุงหล่อๆเลยอ่ะ
ใช่เหรอโอ้ยโคตรเท่เลยเลขอะไรดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลย
ดึงดึงจากตัวลุงลุงครับลูกน้องลุงเอาอีกแล้วครับทุบตำรวจเอา
อีกแล้ว
ทุบตำรวจ
สองคนนะทุบเลยได้ปะ
แลกตัวกับลุงอีกแล้วครับ
ผมไม่รู้อ่ะคุณต้องจัดการอ่ะ
ยิ้มผมบอกแล้วแกยิ้มตั้งแต่แกนั่งรถมาแล้ว
ใช่เหรอ
แกนั่งยิ้มมาตลอด
แกมีแผนเหรอแกมีแผนเหรอ
เห็นหยอยมาปุ๊บแกนั่งยิ้มละ
ว่าไง เดี๋ยวส่งให้
มาหน้าสอนออีกแล้ว
ตำรวจรวมสนอยหมดเลย
แต่ผมโดนค่าปรับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเฉยคลิปให้ครับลุงเล็กเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจ่ายผมรวย
ลุงน่าจะแก้มตุ๋ยอะไรยิ้มตั้งแต่
ผมรวย
จริงพูดตรงๆเลย
ถือว่าในความ
เขาจะรอดอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนไม่แล้วประเด็นอ่ะคือไปเจอลุงกันได้ยังไงงง
ลุงแกแตกแกโดน NPC ชน
ผมจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมหนีมาไกลละหล่อเท่อยู่ในรถกระบะไอ้รถบรรทุก แล้วทีเนี้ยผมมาอยากได้รถที่เร็วกว่านี้ผมก็เลยลงจากรถไปแล้วไอ้ตีมันนั่งอยู่บนรถซึ่งมันลงไม่ได้
มันใส่ตัว
แล้วทีเนี้ยประชาชนทั้งสองมันนั่งมาสองคน ผมก็ดึงคนหนึ่งลงมาแล้วผมก็ตีมันหนึ่งทีแล้วผมแล้วอีกคนหนึ่งมันก็วิ่งหนีแล้วผมก็ตีมันอีกทีหนึ่งแล้วทีเนี้ยผมพยายามไปอุ้มไอ้ตีลงมาจากรถและไอ้รถเวรนั้นน่ะมาชนรถบรรทุกผมแล้วก็กระเด็นมาโดนชนผมตายเลย และไอ้ตีก็นั่งโวยวายอยู่ข้างในรถนั้นอ่ะซึ่งมันลงไม่ได้ แล้วหมอแม่งเสือกเอาตำรวจมาด้วยตอนแรกอาจจะรอดอยู่แล้วไอ้ตำรวจอีกคนหนึ่งมันไม่เห็นผมสับเปลี่ยนเรื่องไปเมกาโลดอนและไอ้เวรสองตัวมาจากไหนไม่รู้มันได้แล้วหรอแล้วมันก็ไล่ผมเลย
ไม่ไล่สองคนนี้คือที่ลุงทุบพวกมันไม่ใช่หรอ
ใช่ถูกต้องแล้ว
ลุงอ่ะเฉยเฉยทุบเฉยคนเดียวแล้วทีนี้ลุงก็ปล่อยเสร็จซูโม่อุ้มเฉยไปแล้วทีนี้เหมือนไอ้น้องๆลุงอะมาแล้วเขาคาดกับลุงแค่ไม่ถึงนาทีอ่ะลุงออกไปปุ๊บเขาลงกันมาเลยอ่ะแล้วเขาไม่รู้ว่าลุงไปฝั่งนั้น
ดวงคน
ลูกน้องลุงไปอีกฝั่งนึง
คุ้มค่าM100ไม่ได้ลุงคุ้มค่า
เฉยก็หารถอยู่หาซูโม่อยู่หาปุ๊บก็ขับมา
แต่จะรอดอยู่แล้วกำลังเท่อยู่เลย
แล้วซูโม่ก็เลยบอกว่าเฉยรถลุงประวันน่ะ
ไอ้ ตีแม่งเร่งอ่ะไอ้ตีแบบลุงเร็วๆดิเร็วๆดิเร็วๆดิลุงมันลงไม่ได้มันลงไม่ได้ผมก็พยายามดึงมันแล้วรถแม่งชนเลย
โอ้ยแล้วแกแล้วหลังจากที่เฉยจับแกขึ้นรถปุ๊บแล้วเห็นสมใหญ่มาแกนั่งยิ้มแก้มตื่นมาตลอดเลยบอกตรงๆ
ไอตีมายังไอตีมายังอ่ะ
ตีเหมือนจะรอดครับหลุด
ใช่เหรอรอดได้ไงอ่ะ
คือตำรวจเขารถพังครับโดนล้อมหลายคันแล้วก็ เหมือนประมาณว่าเขาก็ใช้อาศัยจังหวะนั้นวิ่งขึ้นรถเพื่อนหนีไปครับ
คนมันจะรอดอะเนาะ
แล้วก็ผมโดนเบียดแบบว่ากิ้งเป็นลูกระนาดเลยตุ๊บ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 เดี๋ยวไม่ทันครับ
ซูโม่ถังมึงยังอยู่อีกเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
อยู่
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
อ้าวตายละ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร แต่ยิ้มแก้มเปื่อยใช่ได้
เดี๋ยวรอลูกน้องลุงมา
ไม่ต้อง train ลุงแต่แบบจังหวะมัน timing มันอะเข้าใจไหมอะใช่ มันจะควรจะจับได้ตั้งแต่บนเขาแล้ว
เออ
timing มันแบบไอ้เหี้ย
รอบหน้าเฉยไม่ปล่อยลุง
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันบอกเลย ชื่ออะไรไว้สองคนนั้นอ่ะ
เฉยกับซูโม่ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ซูโม่กูโดนแล้วซูโม่ไอ้เหี้ย ว่าโดนอุ้มแหละไม่ใช่เจอกันอ่ะ
เออเจอกันที่โดนแน่